สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวจะพามาตามติดชีวิตช้างกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใจใจกำลัง เงียบหลับอยู่ เพราะว่า 2-3 คืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปนอนในป่าครับ แล้วก็ฝนตก กลางคืนนี่ไม่หลับไม่นอนครับผม เล่นขี้ดินขี้โคลน แล้วก็กลับมาตอนกลางวันก็เลยมายืนง่วงบ้าง ยืนหลับ แล้วก็ ง่วงมากๆแล้วก็ นอนแบบนี้เลยครับ นอน ให้กันแนบ แล้วก็มีใครที่ยืนเฝ้าตรงนี้ มีจินตลาครับ มีคุณจินตลา มีนาตาลี แล้วก็มี คุณทาทาครับผม คือ3คนเลย มายืนเฝ้าใจใจอยู่ น่ารักมากเลยครับ ช้างก็เป็นแบบนี้แหละครับ เวลาช้างน้อยนอน เล่นอะไรพวกนี้ก็จะมี พวกผู้ใหญ่ มายืนคอยเฝ้า รักษาความปลอดภัยให้ครับ <laughs> มายืนเป็นบอดี้การ์ดให้ครับ น่ารักมากๆเลย บางครั้งเวลาใจใจมันกลัวนู่นนี่นั่นครับ เห็นนกเห็นหนูแล้วมันตกใจโวยวายส่งเสียงดังเนี่ย ก็จะมีนี่แหละ ทาทานาตาลี แม่จินของเราเนี่ยวิ่งมาแบบปกป้องครับ ทันที แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ย เพราะว่านาตาลีทาทาแล้วก็ใจใจเขาไปนอนในป่าใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาจินตลา กลับไปนอนในหมู่บ้านแล้วก็เขามาเจอกันตอนเช้าเนี่ยเขาจะวิ่งมาแบบ เหมือนไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเป็นปีอะครับ แบบ ส่งเสียงดัง อย่างเงี้ยครับ เหมือนมาทักทายกันยามเช้าตอนเช้าครับ โอ้เห็นแล้วแบบ ก็น่ารักไปอีก แบบหนึ่งครับผม ช้างเนี่ยคือ จะพูดว่ายังไงดี เป็นเพื่อนกันอะแบบ เพื่อนแบบ <laughs> ภาษาไทยผมก็ไม่ค่อยได้ แต่เป็นมิตรภาพที่ดีอย่างเงี้ยครับ ผมก็เพิ่งเคยผมเห็นในคลิปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาที่ช้างอ่ะมันอยู่ห่างกันแค่กิโลเดียว เวลามาเจอกันก็จะแบบ กอดแข้งกอดขาจับ กันแบบนี้ครับ คิดถึงกันอะไรประมาณนั้น ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเขาจากกันไปแค่1วันครับ กลับไปที่นอนที่บ้าน แล้วก็ตอนเช้ากลับมาเจอกันก็จะวิ่งเข้าหากันแบบ เนี้ยครับ ฟาดงวง ครับ แบบดีใจมาเจอกันแบบนี้ครับ <laughs> น่ารักมากๆเลย ดูก็รู้เลยนะครับว่าใจใจเนี่ย เวลากลางวันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยร่าเริง วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่สบายนะครับ เพราะว่าเขาง่วงนอนนั่นเองครับ ช้างเนี่ยถ้ามันไปอยู่ในป่าเนี่ยมันชอบมากเลยครับ พวกเขาก็จะกินครับผม กินแล้วก็ถ้าฝนตกเขาก็จะไม่นอนครับ เขาก็จะดูดขี้ดินขี้โคลนเล่นแบบนั้นทั้งคืนเลยครับผม ใจใจเนี่ยก็เลยมานอนตอนกลางวันแบบนี้ครับ น่ารักมากๆเลย โอเค ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ